สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Bieshop นะคะ วันนี้บี้จะมานำเสนอมาร์กหน้าสีชมพูค่ะ ค่ะ มาร์กหน้าซีเนเซ่นะคะ ซีเนเซ่ for healthy skin เชจู Natural Power Whitening Complex and Repairing Facial Mask มีใบเลขที่จดแจ้งนะคะ หนึ่งหนึ่งหนึ่งหกสามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์สองสองสามเจ็ดแปด นะคะ วิธีใช้นะคะ พอกหน้าทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วจึงล้างออกนะคะ มาร์กนะคะเป็นสีชมพูนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะคุณผู้ชม เหมือน เอ่อ กลิ่นดอกไม้นะคะ ค่ะ ก่อนอื่นที่จะมาร์กหน้านะคะ เราต้องทำความสะอาด ถ้าถ้าใครสะดวกล้างหน้าก็ล้างได้นะคะ แต่บี้สะดวกเอากระดาษทิชชู่เปียกเช็ดหน้าทำความสะอาดก่อนแล้วค่อยมามาร์กนะคะ ค่ะ เช็ดตรงใบหน้าซื้อเครื่องสำอางออกก่อนนะคะ แล้วก็ลำคอ ถ้า ทำความสะอาดเสร็จแล้ว เราก็เริ่มลง มาร์กเลยนะคะ ทาหน้านะคะ บี้เอาจากฝาก่อนนะคะ เพราะมันมันติดฝา แล้วก็แต้มตรง หน้านะคะ มาร์กตรงหน้าตรงคอ มาร์กให้ทั่วหน้าเลยนะคะ กลิ่นหอมมาก เป็นสีชมพูอ่อนๆค่ะ แต้มให้ทั่วใบหน้านะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นดีท็อกซ์ ช่วยดูดซับมลภาวะ แล้วก็สิ่งสกปรกบนใบหน้าให้ออกจากผิวหน้านะคะ ช่วยให้หน้าเนียน กระจ่างใส กระชับรูขุมขน ลดสิวนะคะ มาร์กตัวนี้เป็นแบรนด์ของเจ๊หนึ่งบางปูนะคะ ผลิตจาก เกาะเชจูนะคะ ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงโควิดเจ๊หนึ่งลดให้เหลือ หกสิบ บาทนะคะ จากปกติราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะรีบหน่อยนะคะ
ให้รีบ
เป็นช่วง ลดราคาเฉพาะเปิดตัวสินค้า ถ้าใครสนใจไปสั่งซื้อได้ที่ เพจเจ๊หนึ่งบางปูเลยนะคะ เกลี่ยทั่วใบหน้าเสร็จแล้วนะคะ รอประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วค่อยไปล้างออกนะคะ แล้วมาดูกัน ว่าหน้าจะเป็นยังไงรู้สึกได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้หรือเปล่า ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ บี้อาบน้ำมาแล้วนะคะ หน้าดู นุ่มนะคะ นุ่ม และเนียนกว่าเดิมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับข่าวสารจากช่อง Bieshop ด้วยนะคะ